สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ เป็นดวง week แรกนะคะของเดือนธันวาคม เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ มาถึงคิวของชาวมิถุนนะคะ ดวงช่องเมเม่สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่เนี่ยได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยค่ะ ไม่ fix นะ ก็อย่างที่เมย์แจ้งไว้นะคะว่าเมย์จะเปลี่ยนจากรายปักษ์เป็นรายอาทิตย์นะคะ ก็จะมีดวงให้ดูทุกอาทิตย์เลยนะตอนนี้นะคะ แล้วก็สถานะโสดสถานะรอรักเก่าจะเอาไปรวมกันกับคนมีคู่สำหรับรายเดือนนะคะ จะไม่ได้แยกทำนายให้แล้ว ก็จะได้ดูพร้อมกันไปเลยนะคะสำหรับรายเดือนก็คือมีเหมือนเดิม แล้วก็จะมีเป็นรายอาทิตย์แบบนี้ค่ะ งานก็จะเพิ่มขึ้นแหละแต่ไม่เป็นไรนะคะ กองแรกเป็นตัวตนของคุณมิถุนค่ะ กองที่สองตัวตนคนรักนะคะ ตรงกลางเป็นบทสรุป ท้ายสำรับอืมเป็นเด็กถือคทากับหัวต้องระมัดระวังหน่อย สถานการณ์ความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอาแต่ใจนะคะ ดื้อ หรือว่าจะหมายถึงสถานการณ์บางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นให้ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์เนาะ มาดูที่พลังงานคุณนะคะ กองแรก มีสามดาบมาใบแรกนะคะสามดาบก็หมายถึงปัญหาเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงคนที่มีปัญหากันระหว่างคนรักก็ได้แบบโกรธกันทะเลาะกันอยู่หรือว่าในบางเคสก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะ ที่อาจจะเข้ามาในช่วงของวีคแรกตรงนี้หรือว่าเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่จบอะนะ มีพลังงานสี่ถ้วยที่กลับหัวด้วย คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายความสัมพันธ์นะบางทีก็อยากจะหนีไปอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าโฟกัสตัวเองที่งานหรือว่าเรื่องอื่นๆมากกว่าความสัมพันธ์ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับความสัมพันธ์ทำให้คุณปวดหัวหรือว่าคนรักเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ มีสิบคทากับหัวด้วยคือการปล่อยวาง ไม่มองว่าคุณอาจจะเลือกที่จะ separate กับเขาในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับคนรักเท่าไหร่หรือว่าไม่อยากที่จะมีปัญหากันต่อค่ะ ก็คือจะมีการวางเอาภาระที่หนักอึ้งในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ลงไปก่อนนะคะ พักเบรกนะ แล้วก็มีเจ็ดเหรียญกับหัวด้วย อันนี้ก็ตอกย้ำไปเลยว่าเรื่องของความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่อยากจะพูดแล้วนะคะ คือความอดทนบางทีมันก็มีที่สิ้นสุดไม่มองว่าคุณเนี่ยเหมือนกับถ้าเขาอยากจะเถียงอะไรก็ให้เขาเถียงไปคนเดียวแล้วคุณก็ขอเวลาไปอยู่เงียบๆดีกว่านะคะในช่วงนี้เนาะอยู่ใครอยู่มันนะคะ นี่มาดูทางฝั่งแฟนบ้างนะคะ เขาก็ได้ไพ่ห้าถ้วยกับหัว ช่วงนี้แฟนก็ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ทำให้เฟล หรือว่าอาจจะมีอารมณ์แบบ depress เศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพลังงานห้าถ้วยกลับหัวก็แปลว่าเขาเริ่มดีขึ้น บางทีเนี่ยเขาอาจจะพูดคุยรู้เรื่องมากขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้มีเจ็ดคทากลับหัวด้วยก็แปลว่าทิฐินะคะ แรงต่อต้าน หรือว่าการอยากเอาชนะก็ลดลงด้วยนะคะ แนวโน้มน่าจะดีขึ้นสำหรับแฟนคุณในวีคนี้นะ มี Emperor กลับหัวนะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังมีบางอย่างที่ยังไม่สบายใจอยู่ที่ต้องจัดการเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็ในเชิงความสัมพันธ์ก็มองว่าเขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ลงตัว มีสองดาบกลับหัวเขาเนี่ยจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับชีวิตเขา ซึ่งมันก็มีผลกระทบต่อความรักด้วย เป็นการตัดสินใจที่ยากค่ะ อาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อคุณเพื่อความสัมพันธ์นะ มาดูบทสรุปของวีคแรกนี้นะคะ มีห้าเหรียญ อย่างไรก็ตามคุณสองคนถึงแม้จะมีปัญหาแล้วก็อยากอยู่ใครอยู่มันเนี่ย แต่ความสัมพันธ์ยังไปต่อกันได้นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันนะ สุดท้ายแล้วเวลาที่มันมีปัญหาอะไรที่ต้องดิวก็ดิวร่วมกันได้ค่ะ สามถ้วยนะคะ ความสามัคคีสามารถกลับมาได้ ถ้าพูดคุยกันแบบมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญกลับหัว บางอย่างต้องอาศัยเวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็อย่าใจร้อนนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีความจริงใจต่อกันอยู่นะคะ ก็ให้เวลาดีกว่าเนาะ หกดาบชัดเจนนะคะ บทสรุปตรงนี้ เอ่อ ยังไปต่อแน่นอนทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณนะคะ จะมีบ้างแหละที่แบบแฟนทำให้เราหงุดหงิด แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็เป็นฝ่ายง้อนะคะ สรุปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โลคอลกันต่อเลยค่ะ เมย์จะพยายามอ่านให้มันกระชับนะคะ เพราะว่าเป็นดวงรายวีคอะนะ ถ้าเกิดอ่านยืดเยื้อยาวจนเกินไปเนี่ย จะไม่มีเวลาที่จะทำให้ครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ จะทำไม่ทันเนาะ อ่า ไพ่ที่ได้นะคะ มี playfulness นะคะ ก็ต้องรักกันแบบเบาๆค่ะ อย่าซีเรียสมากเกินไป อย่าเอาเป็นเอาตายนะคะ มากเกินไป มีอะไรก็ เอ่อ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ พยายามรักษาระดับความสัมพันธ์ให้มันแบบเป็นบวกดีที่สุดนะคะ Children หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะ การให้โอกาสกันใหม่ คุยกันได้ค่ะ ถ้าคุยกันแบบมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ฮันนีมูน ช่วงเวลาดีๆก็จะกลับคืนมาสู่ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคน บางคู่ก็อาจจะได้วางแผนไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ หลังจากคืนดีกันแล้ว หรือว่าปรับความเข้าใจกันได้ ใครที่เพิ่งคบหากัน มันก็เป็นจุดสตาร์ทที่ดีนะคะ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยก็อย่าใจร้อนกับคนคุยคนนี้ละกันนะคะ ถ้าเขาต้องการเวลาหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ปรึกษาหารือกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer กันนะคะ มี forgiveness นะคะ มี improving health แล้วก็ the situation will improve การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็คนที่มีปัญหาขัดใจขัดแย้งกันอยู่ ก็จะมีการขอโทษการให้อภัยซึ่งกันและกัน เคลียร์กันได้นะคะ สถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ ชัดเจน ใครที่เพิ่งคบหากันก็หมายถึง การปรับตัวเข้าหากัน ตอนคุยกันแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่ามีความแตกต่าง แต่พอได้คุยได้รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริง แล้วก็รับกันได้นะคะ สถานการณ์ต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้น หรือว่าบางคู่นี่ก็อาจจะเป็นคู่ที่แบบคนรักงานเยอะนะคะ ก็ถ้าคุยกันเข้าใจนะคะ ก็จะแบ่งเวลามาหากันในยามที่มาได้นะคะ มีความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ก็พัฒนาต่อไปได้ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ improving health ก็คือช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คนรักให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะคะ ลดความเครียดนะคะ ลดความกดดันซึ่งกันและกันเนาะ อ่าเดี๋ยว เปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ จะเป็นสำรับใหม่อันนี้นะคะ เกือบลืมไปเลยนะคะ เป็น Love Message นะ ไพ่ใบนี้อยากออกนะคะ อ่าเป็นไพ่ผู้หญิงนะคะ เป็นไพ่ของ feminine เนาะ อ่าก็หมายถึงความอ่อนโยนนะคะ เดี๋ยวเมย์อ่านให้นะคะ Imagine all unwanted thoughts dissolving into light, creating room for new opportunities and possibility for your life. ก็อยากให้คุณแบบมีจินตนาการว่าสิ่งที่คุณไม่ต้องการทั้งหมดนะคะ อะไรที่เป็นแง่ลบเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้ อุปสรรคปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขมากแค่ไหน ให้คุณนึกว่ามันได้ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะได้เข้ามาในชีวิตคุณในความเป็นจริงได้เร็วขึ้นนะหรือว่ามีโอกาสอะไรที่มันดีกว่าสิ่งที่คุณจินตนาการด้วยซ้ำนะคะ ก็คือการให้เราไม่เครียดตัดความคิดด้านลบ แล้วก็ลองจินตนาการว่าเราได้รับสิ่งดีๆมาแล้วค่ะ มันจะช่วยดึงดูดสิ่งที่มันดีๆเข้ามาหาเรานะประมาณนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมิถุนแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมช่องเมเม่นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเมเม่ชาเนลกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ